ก็จะ
ไม่เกิดอะไรขึ้นข้อมูลเนี้ยเขายังมาทำซ้ำได้
มีข้อมูลใหม่ขึ้นมาว่าคนที่อายุเกิน50ชนะแทน
เหมือน อ่า อ่า ฮะประมาณนั้น พี่ โอเค
ผมขอเติมอีกหน่อยนึงชนะรายการ The Master ด้วย Playoff คือไม่ได้ชนะเด็ดขาดต้องไป Playoff อ่ะ
อือฮึ
มีอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ 2017 เซอร์จิโอกาเซีย 2013 นี่อดัมสกอต 2012 บับบ้าวัตสัน 2009 อังเกลฮาเบล่า 2005 นี่ไทเกอร์วูดส์ 2003 นี่ไมค์เวีย
อืม
นะ นิกวาลโดในปี 1990 ลาลี่เมสในปี 1987 เครกแซดเลอร์ ในปี 1982 ฟัสซี่ซอยเลอร์ อยู่ในปี 1979 บิลลี่แคสเปอร์ปี 1970 แจ็คนิคลอสปี 1966 อาร์โนพัมเปอร์ปี 1962 แซมสนีดปี 1954 ไบรอนเนลสันปี 1942 แล้วก็จีนสตราเซนปี 1935 เท่ากับว่ามีการที่ต้องไปเพลย์ออฟตัดสินกันแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ครั้ง
อืม
มีแค่ 17 ครั้งที่ต้องบี้ไปจนถึงเพลย์ออฟในหลุมสุดท้ายแต่นอกนั้นคือ
อืม
ลอยลำมาตลอดหรือไม่ก็ทางฝั่งคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำ
ครับ
นะฮะ
โอ้มีอันหนึ่งนี่ มีสถิติอันหนึ่งนี่น่าสงสารอันนี้มากเลยอ่ะ น่าสงสารลอรี่ไม่ลอยมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าไม่มีผู้เล่นคนไหนเลยที่มา จบภารกิจ คว้าแกรนด์สแลมได้ที่เดอะมาสเตอร์ก็บอกส่วนใหญ่แล้วจะได้เดอะมาสเตอร์มาก่อนหน้านั้นแล้วก็ไปจบแกรนด์สแลมที่เมเจอร์รายการอื่น
อืม อืม
บทความนี้เขาแบบ โอ้โห อ่านแล้วถ้าลอรี่เผลอมาอ่านปั๊บนี่แบบประมาณว่า
เอ้ย
น่าจะ กดดันหรือว่าเศร้าหรือว่าอะไรสักอย่าง พอเขาเขียนหัวข้อนี้เขาบอกว่า sorry sorry Rory fan คือถ้าตามสถิตินี้นี่ลอรี่นี่ยากเลยอ่ะ แหมแต่ลอรี่ งานอีกคนหนึ่งที่พี่เอาใจช่วยก็น่าเป็นลอรี่ไม่ลอยแหละ นะเพราะไม่อยากให้ ข้อ 11 ตรงเนี้ยในบทความเนี่ยมันเกิดขึ้นในปีหน้า นะที่บอกว่าไม่มีผู้เล่นคนไหน ที่เหมือนกับเก็บครบทุกแกรนด์สแลมเนี่ยครบทุกเมเจอร์เนี่ย มาจบที่ The Master เหมือนมาเก็บอันสุดท้ายที่ The Master ยังไม่มี
อืมปี
ส่วนใหญ่ไปจบที่เมเจอร์อื่น นะก็จะได้ The Master ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปจบที่อันอื่นอะไรเงี้ยประมาณนี้
อืม The Master ที่รอรี่ใกล้เคียงสุดก็คือที่2ครับปี2022
ฮะ งั้นผมเชียร์2คนแล้วกันจะได้ทำลาย อาถรรพ์ของบทความนี้ของฝรั่งท่านนี้ที่เขียนใน เว็บ PJ Tour ฝรั่งท่านนี้ชื่ออะไรคนเขียนน่ะ ชื่อ กอฟเบตกอฟ <laughs> กอฟเบตนิวโอ้โห
อื
อันนี้นี่สื่อเลยนะ
ม
เป็นกอฟเบตนิวนะ เขียนเอาไว้เพื่อให้เวลาที่เราไปวางเงินเนี่ยจะได้แบบมีข้อมูลนะ
สื่อ เวลาลงทุนก็ได้ครับใช้คำว่าลงทุนก็ได้
เขียนโดยวิวเกรนะครับวิวเกรงั้นผมเชียร์สองคน
อืม อืม
เฟดคัปเปิลกับลอรี่มาอิลอย
อืม
นะคนหนึ่งหนึ่ง under อีกคนหนึ่ง square
อื ม
even par อยู่ นะ
ตามยับเหมือนกันนะ
ครับ
ตามยับเหมือนกันนะเบอร์หนึ่งนี่7 under แล้วนะวันแรกเนี่ย
ไม่เป็นไรกอล์ฟมันเดี๋ยวมีวันผีเข้าแหละ
อืมผีเข้าคือตีดีขึ้นอีก
จริงๆอืมจริงรอจริงลอรี่ก็ตีมาก็ under เยอะอยู่นะแต่ว่าไปเสียโบกี้เยอะ
อืม
เหมือนกับว่ารอบแรกมีช่วงหนึ่งอะสี่ under แล้วก็มีช่วงหนึ่งสี่ over อะไรเงี้ย พอเอามาบวกกันก็เจ้า
อ่ะพูดถึงนักกอล์ฟเกาหลีสัญชาติออสเตรเลียหน่อยลีมินวูนะฮะแฟนๆหลายคนเด็กนักกอล์ฟรุ่นใหม่เชียร์ลีมินวูกันเยอะ ตอนนี้อยู่1 under par นะครับ ทำได้2เบอร์ดี้แต่ว่าเสียโบกิ้งแต่หลุมแรก
ครับ
นะฮะ แล้วก็รอต่อไปว่าจะอย่างไร driving distance ในแมตช์เนี้ยอยู่ที่เฉลี่ยนะอยู่ที่313หลา
อืม ครับ
driving accuracy อยู่ที่ 64.3%
อืม
Green in อยู่ที่ 83.3% พัตเตอร์เฉลี่ย 1.8 ต่อ 1.8 สโตรกครับผม
ครับ
ก็อาจจะช่วยจะเชียร์ได้สำหรับคุณที่ต้องการเชียร์นักกอล์ฟ สายเอเชียนะครับผม
อืม อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่าครับ
Golf Trick
ดำเนินรายการโดย เฉลิมวงศ์บวรกิรติขจร คุลิกาศรีสมฤทธิ์และโปรคิวพงศกรชัยกุล
ฟัง FM 99 ActiveRadio ได้แล้ววันนี้ ผ่านทุกช่องทางทั้ง on air เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน Facebook YouTube ฟัง FM 99 กีฬา สุขภาพ ท่องเที่ยว ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6569
ฟังออนไลน์ที่ fm99activeradio.com Facebook YouTube FM99 Active Radio ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6736
Golf Trick
ดำเนินรายการโดย เฉลิมวงศ์บวรกิรติขจร คุลิกาศรีสมฤทธิ์และโปรคิวพงศกรชัยกุล
ครับกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการ Golf Trick นะฮะ SMS ส่งมาได้เลยครับ 4689899 นะ 4689899 และทาง YouTube Live FM 99 ActiveRadio ได้เลยครับผมว่าคุยกันได้สงกรานต์นี้จะไปออกรอบที่ไหนจะไปเตรียมสู้กับใครที่ไหนยังไงหรือเปล่านะครับผม สงกรานต์นี้พี่ซิ่งเราไปเกาหลี
ใช่ครับไปเกาหลีก็
น่าจะได้ตีที่นู่นนะฮะ
ไปพรุ่งนี้ละ ไปตีที่นู่นอ่ะไปลองสนาม indoor กอล์ฟของเขาที่นู่นดูครับ
อ๋อสนามที่ตีเข้าจอแล้วเปิดจอเข้าไปเดินไปเป็นกรีนข้างหลัง
ก็อยากจะลองหลายๆอย่างนะอยากจะลองหลายๆอย่างอะไรเงี้ยลอง
อืม
ไปลองสนามได้ที่เป็นคอนโดสูงขึ้นไปเลยเป็นตั้งๆอะไรเงี้ยไม่รู้สูงกี่ชั้นนะ
ระวังแผ่นดินไหวนะครับ
เออ เป็นดินไหวเหรอไม่เป็นไร
ระวังไว้ก่อนระวังไว้ก่อนระวังไว้ก่อน
อืมฮะก็ไปดูว่าสูงเป็นตั้งๆขึ้นไปแล้วไม่รู้มีสูงสุดกี่ชั้นไม่รู้ แต่ต้องลองถามคนเกาหลี โชคดีงวดนี้ได้คนเกาหลีเป็นคนเป็นไกด์
เป็นไกด์ อื
แล้วก็เล่นกอล์ฟด้วยอะไรเงี้ยครับ
ม อืม
ฮะก็เดี๋ยวลองถามเขาดู เขาจะพาแวะไอ้สนามไดที่ indoor ที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีในโซลไม่ในเกาหลีอ่ะ
อืม
ก็คงต้องที่โซลแหละเพราะเมืองหลวงเขาอะเนาะ
ครับ
อืม ก็ไปดูหลากหลายรูปแบบดูให้ครบอ่ะก็คือดู indoor แบบตีไม่มี launch meter ก็ตีใส่ตะข่ายตีใส่จอเลยหรือว่าไปดูแบบที่มันเป็นพรีเมียมหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นหรูๆหน่อยก็เห็นเขาบอกน่าจะเป็นของกอฟซอนแหละ
อื
กอฟซอนที่เกาหลีอะไรเงี้ยครับ
ม ครับ
แล้วก็ไป อาจจะ ประมาณนี้แหละดูอยู่หลายที่อยู่เหมือนกัน
แต่ฝากลองให้นิดหน่อยนะผมชอบผมเคยเห็นแล้วผมชอบมาก
ปลาหมึกเหรอ
ตี ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตีเข้าจอ
อืม
ตีเข้าจอจนไปถึงกรีนพอไปถึงกรีนปุ๊บเปิดจอขึ้น แล้วข้างหลังมันจะเป็นกรีน
เหรอ ก็เห็นเหรอของเป็นของเกาหลีเหรอ
ของเกาหลีของเกาหลีใช่ข้างหลังมันจะเป็นกรีนแล้วพอเดินเข้าไปที่ตรงกรีนมันจะมีโปรเจคเตอร์ข้างบนยิงลงมาว่าลูกคุณอยู่ตรงไหน
เอ้าเหรอ อ๋อ
สี่ห้าคนก็จะสี่สี
อ๋อ
แล้วลูกไปวางแล้วพัดจริงๆ แล้วก็มี golf cart ที่เป็นไอ้รถลากถุงกอล์ฟแล้วก็ลากเดินจริงๆ18หลุมอยู่ในนั้น
โอ้โห เกรงว่า เกรงว่าเห็นราคาแล้วจะไม่กล้าเล่นน่ะสิเพราะดูทรงแล้วเนี่ย
ติดแอร์ด้วยติดฮีตเตอร์ด้วยเล่นได้ทุกเวลาแต่
ถ้าดูทรงแล้วถ้าเป็นประมาณนี้เลยโอ้โหค่าใช้จ่ายนี่น่าจะโหดอยู่เหมือนกันนะ
18หลุมเลยเขาเดินเขาตั้งเป็นในนี่เลยพี่ตั้งเป็น kiosk อะ
เออ
18ที่แล้วข้างหลังมี18กรีนอยู่ข้างหลัง ตีปุ้งปุ๊บพอตีครบช็อตขึ้นกรีนปุ๊บจอมันจะเลื่อนขึ้นแอะ
อ๋อ
แล้วก็เดินทะลุไป
ก็อาจจะเป็นฮอลล์เหมือนคล้ายๆสนามบาสนะแล้วก็เดินวนไป
ใช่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 
นะแล้วก็เล่นกอล์ฟ18หลุมเลย
ใช่
แต่18หลุมก็คือแต่ละ
มี
แต่ละที่
18กรีนแล้วก็18 kiosk อะ
อ๋อทำได้อยู่โอ้โหลงทุนเยอะมากนะ ต้องใช้คอมพิวเตอร์18ตัว และในแต่ละตัวเนี่ยเขาจะ mark เลยว่าให้เล่นเฉพาะหลุมนี้
ใช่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 
แล้วก็มีที่พัดด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห โหดจัดอ่ะ
เห็นแล้วแบบว้าวเซอร์
คงแพงอ่ะคงแพงแต่มันก็คงได้อารมณ์อยู่นะ ได้อารมณ์อยู่ จริงๆถ้าไม่ได้อารมณ์นะเวลาเดินไปเนี่ยไอ้ด้านข้างนี่เขาเรียกว่า display ด้านข้างเนี่ยมันจะต้องเป็นภาพกราฟิกให้เราเห็นว่าเรากำลังเดินผ่าน ต้นไม้ผ่านนู่นผ่านนี่อะไรเงี้ยครับถึงจะได้อารมณ์อะไรเงี้ยครับ
อืมเดี๋ยวผมดู
ไม่รู้จะมีป่ะนะเดี๋ยวลองถามเขาดูว่าแบบนี้มีไหม อืม
เดี๋ยวผมดูก่อนผมจำได้เพราะว่าในที่เขาโชว์อ่ะมันเป็นอย่างนี้เลยนี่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 โอ้ยแต่จีนเว้ย
อืม ที่ไหนอ่ะ
ที่จีนไถเจียน
อ๋อจีนเหรออ๋อจีนอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าที่ดินเขา ไม่ได้แพงมากเกาหลียังงงอยู่ว่าทำได้ยังไงเพราะว่ามันใช้พื้นที่เยอะมากนะ
แต่มันเป็นคำว่าก๊อปซอนโกโบ
เหรอแต่อยู่ที่จีนเหรอ
ใช่จีนผมไม่รู้ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าที่เกาหลีหรือเปล่าแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเปิดที่จีนจะเป็นเงี้ยพี่ซิ่ง
อืม อ่าโอเค
เป็น kiosk แล้วข้างหลังเป็น green เลยแล้วก็เดินมา18หลุม
อ่าเหรออ๋อ่
ใช ถ้ามีนะถ้ามีของเกาหลีน่าจะมีประมาณ9หลุม เพราะเป็นก๊อปซอนอินโนเวชันอะ
โอ้เป็นไปได้ยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันใช้พื้นที่เยอะอะ ใช้พื้นที่เยอะ
น่าจะ9ถ้าทางเกาหลีน่าจะมีนะน่าจะมี 9
ครับ อ่า
เพราะก๊อปซอนมันก็เป็นของเกาหลีเนาะ
ใช่ของเกาหลี
เออเนี่ยลองดูฝากด้วยครับ
พูดถึง The Master ตอนนี้ถ้าใครคุกคีอยู่ในวงการ indoor golf หรือว่า golf simulator อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งถ้าใครแฝงตัวอยู่ในกลุ่มที่เขาเป็นกลุ่มที่ฝรั่งเขาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการทำห้องเนี้ย ช่วงนี้เขาจะมีเอาตัว เขาเรียกซอฟต์แวร์ของค่าย GH Pro มาโปรโมทเพราะว่าในนั้นมันจะมีสนามกอล์ฟออกัสตาให้เล่นแต่ว่ามันเป็นออกัสตาแบบเลี่ยงคำนะเหมือนคล้ายๆ Royal Gem อะ คล้ายๆ Royal Gem ที่คลอง16อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คือออกแบบให้มันดูคล้ายๆละไม้คล้ายคลึงอะไรเงี้ยครับ ใน GH Pro นี่ช่วงนี้ฝรั่งก็เอามาเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็น YouTube เมื่อเช้าพี่ก็เพิ่งเล่นไปเหมือนกัน ไปเอาหลุมใดหลุมหนึ่งมาโชว์ให้ดู
อืม
นะของสนาม ออกัสตาเนชั่นแนลอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในซอฟต์แวร์ตรงเนี้ยซอฟต์แวร์ตรงนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่อาจจะต้องซื้อเป็น license รายปีอะไรเงี้ยครับ
อื
ก็รองรับ
ม
Launch Monitor ได้หลายค่าย ก็ค่ายหลักๆมีหมดนะยกเว้น TrackMan ไม่มี
อืม
นะแล้วก็ ในนั้นเขาได้ใช้ชื่อว่า Georgia Golf
อ่าใช้ชื่อ
ใครดู The Master แล้วก็อินอยากเล่นนะ เมื่อวานลองเข้าไปดูอ่ะก็ ดูแล้วก็ใช้ได้อยู่นะ บรรยากาศอะไรต่างๆนี่ใช้ได้อยู่ก็ดูเหมือน
อืม
เลยแหละกราฟิกก็ดีอะไรเงี้ยครับ นะ แต่ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ250เหรียญต่อปี
อืมเยอะอยู่เยอะอยู่
นะได้เล่นออกัสตาอะไรเงี้ยแต่ว่าในนั้นเขาจะเลี่ยงคำหน่อยหนึ่งเพราะว่าน่าจะเป็นการเอาตัว ออกัสตาเข้าไปในใส่ในซอฟต์แวร์เขาแบบไม่ค่อยถูกกฎหมาย นะแต่เขาเลี่ยงโดยการให้นักพัฒนาคนหนึ่งเนี่ย เหมือนกับออกแบบสนามโดยได้รับแรงบันดาลใจจากสนามใดสนามหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ชื่อว่าจอร์เจียกอล์ฟอะไรเงี้ยครับ
อื
ดูแล้วก็คล้าย
ม
นะเผื่อใครดูมาสเตอร์จบแล้วก็ ยังไม่จบ อยากจะเล่นอะไรเงี้ยค้าง
ค้าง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 
ดูแล้วค้างก็ แต่ว่าต้องมี Launch Meter ก่อนต้องมี Launch Meter
อืมอื ม
ค่ายไหนบ้างเหรอเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะ ไหนๆให้ข้อมูลมาขนาดนี้เนี่ย ต้องให้ข้อมูลไปให้จบเลย
อื
เดี๋ยวโปรเตชวนคุยเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยวขอคีย์ข้อมูลนิดนึงก่อนว่าเขารองรับ
ม
Launch Meter ของยี่ห้ออะไรบ้าง
Third Party App เนาะ
แป๊บหนึ่งนะกำลังหาอยู่
SMS ส่งมาพูดคุยกันได้เลยครับว่าจะไปตีกอล์ฟที่ไหนหรือไม่ตี หรือยังไงหรือว่าเชียร์ใครใน The Master นะครับ
ก็ ที่แน่ๆก็คือว่าคนที่เป็น partner กับ GS Pro ก็น่าจะเป็น Unicore Foresight Sport Bushnell Golf Fightco Full Swing Kit
อืม
Operation 36 อันนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นของค่ายไหน โอ้โห ชื่อนี้ไม่รู้เลยว่าหน้าตา Launch Meter เป็นยังไง Operation 36 Golf Course เอ๊ะอันนี้ไม่น่าใช่ Course Designer ไม่รู้เป็น Launch Meter ป่ะนะ แล้วก็ Sim Golf Tour
Course Designer น่าจะเป็นโปรแกรมออกแบบสนามกอล์ฟเล่นเองอะครับ
Garmin Rapsodo Pro TVX นี่ไม่มี TrackMan นะครับ
อืม
TrackMan เขาอาจจะเขาเบอร์ใหญ่เขาทำแบบนี้ไม่ได้ครับ
เขาไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เขาจะต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ซึ่ง ออกัสตาไม่น่าจะขายให้นะ ถ้าขายให้มันน่าจะมีแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ๋อเจอละ Unicore Fightscope Foresight Bushnell Full Swing Kit Garmin Approach R10 Garmin Approach R50 Rapsodo MLM2 Pro Pro TVX Golf in Ida Golf in Ida นี่น่าจะเป็นของ แคนาดาถ้าจะไม่ผิดนะ
อือหือ
ก็เนี่ยแหละที่เล่นกับเขาได้ นอกนั้นถ้าใครอยากต่อเขาต้องคุยกับเขาเป็น ต้องลองถามเขาดูว่าค่ายนี้ต่อได้ไหมอะไรอย่างนี้ ฮะ
อืม
เรียบร้อย แต่ว่าในเงื่อนไขต้องมี Launch Meter ก่อนนะ ถ้าไม่มีก็ เล่นไม่ได้ แล้วก็ต้องจ่ายตังค์ด้วย ถ้าไม่จ่ายตังค์ก็ โหลดซอฟต์แวร์เข้ามาก็ไม่เห็นอะไรเลย นะครับ ปีละ 250 เหรียญ
อืม
ครับ
อืม ก็ลองดูครับลองดูสำหรับคนที่อยากเล่นเนาะเพราะว่า มันก็อะไรมันก็เป็นอะไรที่เล่นได้ที่บ้านถ้ามีเครื่อง
แต่สนุกดีสนุกดีเมื่อวานลอง
หรือไม่ไปก็ไปที่ที่มี
เข้าไปดูแล้วก็ยังอยากเล่นอยู่เลย
Launch Monitor
แต่ว่าพอดีนี่ถ้าไม่ติดไปเกาหลีก็จะไปบ้านเพื่อนแล้วก็ไปเล่นนะ เนี่ยขนโน้ตบุ๊กไปแล้วก็เอาตัว launch monitor ไปแล้วไปตั้งแล้วก็ฉายยิงใส่ตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็ตีเลย เพราะดูบรรยากาศแล้วน่าเล่นจริงอะไรเงี้ยครับ อ่ะส่ง SMS กันเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับ 4689899 นะครับ
ครับผม
สงกรานต์ใครไปเที่ยวไหนใครไปตีกอล์ฟที่ไหนก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ
YouTube คุณณัฐสรบอกสวัสดีครับพี่ซิ่งครับ
แต่ช่วงสงกรานต์นี่อาจจะเวลาไปเล่นกอล์ฟอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงเรื่องไปแล้วแคดดี้ไม่พออะไรเงี้ย
เรื่องปกติแล้วก็ระวังเรื่องสโตรกด้วย
เคยไปอยู่ ช่วงก่อนนั้นที่แบบสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็นัดเพื่อนไปออกรอบวันสงกรานต์อะไรเงี้ยก็จะเจอปัญหาเรื่องแคดดี้ไม่พออะไรเงี้ยครับ ไปแล้วบางทีก็แบบ ไปลงถุงป้าบเนี่ยก็ต้องนั่งรอจนกว่าแคดดี้รอบเช้าจะวนขึ้นมา ถึงจะได้เล่นกอล์ฟต่ออะไรเงี้ยครับ
อืม
โหแต่อากาศร้อนก็โหดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยครับอากาศร้อน เวลาเล่นกอล์ฟนี่ก็ต้องโหด ใครไปไหนกันบ้างอะไรเงี้ยก็ขับรถก็เดินทางก็ให้ระมัดระวังนะครับก็จะเป็นช่วงที่แบบ ภาษาเขาเรียกอะไรนะกี่วันอันตรายนะ
7 วันอันตราย
ที่เวลาขับรถมันจะมีช่วงสงกรานต์กับช่วงปีใหม่นี่แหละที่ดูแล้วแบบเวลาขับรถก็ต้องระมัดระวังนิดนึงรถติด แล้วก็มี คนที่แบบขับรถไม่มีวินัยเงี้ย ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไปขับอะไรเงี้ยครับ
เมาไม่ขับดีที่สุดนะครับแล้วก็เวลาขับรถถ้ามันติดมากๆก็ค่อยๆไปเนาะ
ใช่ครับใช่ก็ อืม
อย่าแบบ ฉุนเฉียวแล้วก็เกิดอาการปั่นไปปั่นมาจนมันเกิดอุบัติเหตุถ้ามันเกิดอุบัติเหตุปุ๊บแทนที่จะได้กลับบ้านตรงเวลาหรือไปเที่ยวตรงเวลาก็อาจจะยาวไปอีกนะครับ
อืม
ยังไงก็ ได้นะขับรถด้วยความสบายใจแล้วก็ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่สร้างความมึนเมา
อือฮึ
ทุกชนิด
ครับ
หรือสูดดมก๊าซที่สร้างความมึนเมา ทุกชนิดนะครับ ไม่งั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นมา ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเกิดเมา หรือมีสารเสพติดในเลือด ประกันบางเจ้าไม่รับคุ้มครองด้วยนะ แล้วก็ถ้าเป็นพรบบางที่ก็ไม่คุ้มครองด้วยนะ
ครับอืม
ใช่ครับผม
อืมอ่าโอ้นี่ไม่มีความรู้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่เมาแล้วครับเราเป็นสายสุขภาพ
ฮะ ครับผม ก็ดีครับอย่าเมาเลยครับมันเป็นปัญหากับสังคมเนาะ
อืม
แล้วก็ FM99 ครับชวนนักกอล์ฟแฟนๆรายการนะครับออกรอบเล่นกอล์ฟหวดวงสวิงไกลถึงญี่ปุ่นเลยครับกับกิจกรรม 99 Golf Trip in Japan นะฮะเที่ยวทั้งหมด 4 เมืองนะฮะคือนาโกย่ามิเอะนาราโอซาก้าเที่ยวปราสาทนาโกย่ามิตซุยเอาเลทพาสนะครับชินไซบาชิโอซาก้าแล้วก็ศาลเจ้าอิเซะนะครับพร้อมเล่นกอล์ฟ ระดับออกรอบสนามระดับที่ได้แข่งทัวร์นาเมนต์ JLPGA ถึง 2 สนามติดนะครับ กินอยู่หรูสบายครับ โดยปรับแปะยุทธพงศ์วิชัยดิตของเราเป็นคนนำทีมไปเลยนะครับ ที่ญี่ปุ่น 10 ถึง 14 พฤษภาคมนี้ครับผมสนใจรายละเอียดสอบถามไปที่ 0925315142 นะครับ 0925315142 รับจำกัดทั้งหมดแค่ 30 ท่านเท่านั้นนะครับ ยังไงก็สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ แล้วไปญี่ปุ่นด้วยกันครับ
อืม ครับ
ไปตี 2 สนาม
ฮะ
ตี 2 สนาม แล้วก็ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันกับป๋าจำได้ว่าป๋าพูดว่าถ้าคนไหนไม่ตีก็พาเที่ยวเลย
อืม
แต่ถ้าคนไหนตีก็ไปลุยกันในสนามครับ
อืม
นะฮะกินอยู่สบายแน่นอนการันตีโดยป๋าแปะของเรานั่นเองนะครับ เป็นผู้นำไป
ค่ะ ฮะ
ประมาณนี้สำหรับกอล์ฟญี่ปุ่นของเรานะครับป๋าสบายอยู่แล้วป๋ามีญาติเป็นญี่ปุ่น
อืมเหรอ
เชี่ยวประเทศเขาอยู่แล้ว
จริงๆก็ญี่ปุ่นก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าไปศึกษาเรื่องเกี่ยวธุรกิจกอล์ฟของเขานะ แต่เราก็ยังไม่เคยได้ยินแบรนด์ของญี่ปุ่นเลยนะใครมีความรู้เรื่องแบรนด์ของญี่ปุ่นซึ่งเป็นพวกกอล์ฟ simulator อะไรเงี้ยครับ ก็เล่าสู่กันฟังหน่อย แต่ก็มีแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาไปลงทุนในญี่ปุ่นเหมือนกันนะเหมือนกับมีเป็น
ครับ
head office
ฮะ
เป็น head office เป็นเรื่องเป็นราวเลยเหมือนเป็นศูนย์เลยอะ
ครับ
ศูนย์ของตัว อุปกรณ์ launch monitor ชนิดนั้นๆอะไรเงี้ยที่รู้แน่ๆคือว่าอย่าง ตัว TrackMan มีแน่ๆเหมือนมีศูนย์บัญชาการที่นั่นเลยเงี้ยครับเป็นมีออฟฟิศตั้งอยู่ที่นั่น
ครับ
เป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วก็ FlightScope ก็มีจริงๆจริงๆ FlightScope นี่ดังในญี่ปุ่นนะ นักกอล์ฟในญี่ปุ่นนี่รู้จัก FlightScope แน่ๆเลยเงี้ยครับแล้วก็ถึงขนาดว่ามีเป็นคล้ายๆว่าเป็นตัวแทนหรือเป็นอะไรสักอย่างอ่ะจำไม่ได้เหมือนกันเป็นศูนย์กระจายสินค้าของ
อืม
FlightScope ที่อยู่ใน ญี่ปุ่น นอกเหนือจากนั้นก็
อืม
ไม่ค่อยระแคะระคายหรือว่าแบรนด์ญี่ปุ่นอ่ะ อย่างของเกาหลีเนี่ยเรายังรู้จักพวก Golfzon พวกนี้อยู่ใช่ไหม
ครับ
Golfzon นี้รู้จักแน่นอนแล้วจริงๆมันมี Kakao Golf ด้วยที่เป็นอันดับสองของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแบรนด์อื่นๆอย่างพวก Unicore นี่ก็เป็นของ เกาหลีแต่ว่าเป็นเกาหลีที่มัน
ครับ
กึ่งๆจะเป็นฝรั่งไปแล้วอ่ะ เพราะตอนที่ไปบูธเขาเนี่ยเหมือนกับเจอฝรั่งเยอะกว่าคนเกาหลี
อืม
ที่ PGA Show อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปบูธของ
อืม
เกาหลีแท้ๆอย่างพวกก๊อฟซอนอะไรเงี้ยก็อาจจะเจอคนเกาหลีเยอะกว่านะ เยอะกว่าฝรั่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปอีกสองแบรนด์
อืม
สองแบรนด์น้องใหม่ก็เกาหลีล้วนเลย
อืม
เกาหลีล้วนเลยนะฮะ
ถ้าเป็นพวกตัววัด speed launch monitor ถ้าเป็นของญี่ปุ่นที่ผมรู้จักนะ
เออของค่ายไหนอะอยากรู้
ก็จะมีของโปเกียครับ แต่เขาจะตั้งอยู่ในสตูดิโอของเขาครับ
อืม อืม
มันจะเป็นตัว Dual Eye Pocket แล้วก็ถ้าเป็นตัวติดมือก็จะเป็น Red Pocket
อ่า
แต่มันจะเป็นอินฟราเรดนะ
ครับ
แต่ Dual Eye นั่นก็เป็นกล้องคู่บวกอินฟราเรด
อืม
ฮะ จะอยู่ที่ตาม shop ของเขาตามศูนย์ fitting ตามไอ้ Study Studio เขา
ฮะ นี่ตั้งแต่ทรัมป์ประกาศสงครามภาษีกับประเทศจีนนี่
นะฮะ
กังวลเหมือนกันนะว่าอีกหน่อยพวกร้อนมิเตอร์ต่างๆนี่มันราคามันจะสูงขึ้นนะเพราะว่าเวลาเขาซื้อกันซื้อกันเป็นเงินดอลอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เงินดอลบ้างเงินยูโรบ้างเนี่ยพอข่าวนี้ออกมานี่ถึงขนาดว่าอยากจะบินไปจีนเลย
อืม
อยากจะบินไปจีนเลยเพราะว่าจากจีนส่งเข้ามาเมืองไทยน่าจะดีกว่า แต่จีนก็หลายๆแบรนด์ก็ยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่แต่อนาคตอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้นะ
ก็ผมเห็นนะว่าพอเขาประกาศนู่นประกาศนี่คนอเมริกาแห่ซื้อ iPhone ก่อนราคาขึ้น
เอาเหรอ
แห่ซื้อเลยแห่ซื้อเลยแห่ซื้อเลย
อ่า แบรนด์ที่มีผลกระทบนะที่จะต้องใช้พวกชิปพวกอะไรต่างๆจากทางฝั่งจีนอะไรเงี้ยครับ แบรนด์ที่มีผลให้ระมัดระวังนะว่าอนาคต ราคามันจะสูงขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะเป็นพวกที่มาจากอเมริกามันจะมีForesight มาจากอเมริกา Garmin อะไรเงี้ยครับแต่ Garmin เนี่ยมันมีจริงๆฐานมันอยู่ไต้หวันก็มี
อืมหือ
ก็กำลังเช็คอยู่ว่าเอ๊ะ Garmin นี่เวลาส่งมาส่งมาจากไต้หวันหรือส่งจากอเมริกาอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราอยากจะรู้เรื่องนี้เหมือนกันอันนี้ต้องถามพี่ซิงไม่รู้พี่ซิงทราบไหม
อืม อืม
ไม้กอล์ฟจะขึ้นราคาไหม
ไม่ก๊อปขึ้นราคา
เพราะว่ามันทำที่บ้านเราบางยี่ห้อ
อืม
ฟอนต์บ้านเรา
ไม่นี่เขา
แล้วก็ไป SM ไปเอา part จากประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นมาแล้วก็ไป assembly
ตัวที่มีผลหนักๆน่าจะเป็นจีนนะที่เขาเล่นกันอยู่อ่ะแต่ ถ้า
Head Make in China อย่างเงี้ยแล้วก็ไป assembly ที่อเมริกาอย่างเงี้ยจะโดนเยอะไหมอะ
เออ อืม แต่ไม่ก๊อปกลับรู้สึกว่าไม่ค่อยมีผล ไม่ค่อยมีผลเพราะอะไรเพราะว่าอุตสาหกรรมที่มันเป็นอุตสาหกรรมเหล็กอ่ะ ฐานหลักๆอ่ะมันจะอยู่ที่ ถ้าเป็นเหล็กก็ไม่ค่อยมีผล เพราะอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ย ที่อเมริกาก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะ
อืม
อเมริกาญี่ปุ่นไทยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นไทเทเนียมเนี่ย ถ้าเป็นไทเทเนียมอาจจะมีผลเพราะว่ามันจะมีกฎหมายตรงนี้เท่าที่เคยได้ยินจากบริษัทปิงอ่ะ เขาจะผลิต โลหะบางอย่างไม่ได้มันเป็นมลพิษ
อืม
อะไรเงี้ยน่าจะเป็นพวกไทเทเนียมมั้ง
อืม
ฮะเหมือนอย่างที่ปิงเนี่ยเขามีโรงงานของเขาเองเขาไม่ได้เดือดร้อน
อืม
โรงงานปิงเนี่ยเขาผลิตเหล็กของเขาได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเลย
อยู่ที่อาริโซนาสกอตเดล
ใช่ครับ แต่นี้ไม่แต่นี้เหมือนเคยได้ยินมาว่าเออเขาอย่างถ้าเป็นพวก driver ที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยเขาไม่ได้ทำเอง
อืม
อะไรเงี้ยครับ ฮะ
ด้วยตัวแร่
ไม้กอล์ฟอาจจะไม่มีผลไม่มีผลมากเพราะก้านก็ไม่ได้มาจากจีนอยู่แล้ว
อืม
ก้านมาจากฝั่งญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
การจากญี่ปุ่น แต่หัวมาจากจีนส่วนใหญ่
อืม ฮะ หัวก็ประมาณก็คงเป็นแค่เป็นหัวไม้แหละแต่ถ้าเป็นใบเหล็กนี่ก็ผลิตที่นั่นได้อยู่แล้วครับ
อืม
หรือไม่ก็ผลิตที่ไทยนะ
ส่วนพวกก้านกาไฟส่วนใหญ่ก็บังกลาเทศครับ
อืมฮะ อาจจะไม่มีผลอะไรมากแต่พวกอะไรที่มันเป็นอุปกรณ์ที่มันจะต้องต่อจิ๊กซอว์มาจากหลายๆที่อาจจะมีผลอืม
ผลกระทบค่อนข้างน้อย เห็นเขาบอกว่ารถเนี่ยราคาขึ้นแน่นอน
ฮะตอนมีโต้นี่มีผลแน่ๆครับ มีผลแน่ๆก็มีสองแบรนด์นะที่อยู่ที่อเมริกาจริงๆมีอีกแบรนด์หนึ่งก็ Full Swing มีฟู
โอ้ยของไทเกอร์ด้วย
มี Full Swing มี Full Swing นะแล้วก็มี True Golf นะครับ
รับโซโดนับไหม
Rapsodo น่าจะเป็นของสิงคโปร์นะ
รับโซโดสิงคโปร์โอเคน่าจะไม่ไอ้นั่น
แล้วก็จะมี นั่นแหละมี Garmin
อืมหืม
แล้วก็มี Foresight หมดยังอ่ะประมาณเนี้ยที่อยู่ที่อเมริกา
อืมหืม
ก็น่าจะต้องแบบจับตาดูไปเรื่อยๆอ่ะ
เอาชัวร์เอาชัวร์
ใครจะรีบ <laughs> ใครจะรีบซื้อก็รีบซื้อช่วงเนี้ยครับเพราะว่าอนาคตไม่แน่นอนไม่รู้เขาจะคุยกันเมื่อไหร่ นะ ขึ้นกันไปเรื่อยๆเลย
อืม
อืม
ไม่เป็นไรครับผมว่าดูจากข่าวล่าสุดผมว่าพี่จีนน่าจะรับจบ
อืม
แล้วทางอเมริกาก็ ต้องนิ่งไว้สักพักหนึ่ง
อืม
ห้าวมากไม่ได้อเมริกาเดี๋ยวนี้สมัยก่อนห้าวได้อยู่
ฮะ พอเกิดเหตุการณ์นี้เราก็เลยคิดว่าเอออย่างหน่อยเราอาจจะต้องศึกษาแบรนด์จีนบ้างแล้วแหละ เผื่อมีปัญหาจริงๆก็จะได้มีแบรนด์จีนเอาไว้ support อะไรเงี้ยครับ หรือไม่ก็เกาหลีก็ยังดี
ตามสะดวกเลยครับ
นะ เกาหลีก็ดีเพราะเกาหลียังผลิตอุปกรณ์หลายอย่างในบ้านเขาเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาจีนมากอะไรเงี้ยครับ
เพราะเขามีซัมซุงกับ LG เนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ จริงๆแบรนด์ที่ตอนเนี้ย น่าสนใจก็คือแบรนด์เกาหลีนะครับ นะเกิดเขาทะเลาะกันมากๆแล้วราคาขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเรายังมีแบรนด์เกาหลีเอาไว้ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง อืม
ไว้เป็นทางหนีและทีไล่
ใช่ ก็เลยเป็นโอกาสดีเลยพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเออเราตัดสินใจถูกแล้วที่เราบินไปเกาหลีอะไรเงี้ยเผื่อมีอุปกรณ์อื่นๆที่มันน่าสนใจอะไรเงี้ยครับ
อืม
ฮะ
เราจะมีทางหนีและทีไล่ในการเอาตัวรอดใช่
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
ฮะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับ วันศุกร์นี้แล้วเดี๋ยวพี่ซิ่งไปเกาหลีเนาะ
ไปพรุ่งนี้ละ
ไปพรุ่งนี้กลับไปที20แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ก็อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์จะไม่ได้เจอกับ พี่ซิ่งว่าพี่ซิ่งไปตีกอล์ฟที่เกาหลีนี่พูดให้มันดูดีไปเลย
ใช่ใช่โอ้กลับมาน่าจะมีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะแยะเลยครับอ่า
ครับผม
ครับ
ก็ประมาณนั้นฮะสำหรับรอบนี้ ก็ไม่มี SMS อะไรเพิ่มเติมเนาะ ดูแล้วไม่มีนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันปีใหม่ไทยนะครับที่จะเข้ามา มันสตาร์ทพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะมีความสุขกับปีใหม่ไทยเล่นน้ำมันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของเมาไม่ขับแล้วก็อย่าเล่นน้ำจนเป็นหวัดนะจ๊ะ ดูความอบอุ่นของร่างกายไว้ด้วยนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้พี่ซิงมีอะไรพูดถึงวันปีใหม่ไหมวันปีใหม่ไทยไหมฮะ
คงไม่มีอะไรครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับในช่วงวันหยุดนี้นะครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Golf Trick ดำเนินรายการโดย เฉลิมวงศ์บวรกิรติขจร คุลิกาศรีสมฤทธิ์และโปรคิวพงศกรชัยกุล
ฟัง Active Radio FM 99 ได้ทุกที่ไม่มีสะดุดผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Application เว็บไซต์ พิมพ์ Active Radio และอีกหนึ่งช่องทางสื่อสาร Line @FM99
จะอยู่ที่ใด จะใกล้หรือไกล ฉันก็จะเคียงข้างเธอ อาจจะเหงา
ขณะนี้เวลา 10 นาฬิกา ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยดาราการทองลิ่ม การจราจรบนถนนเอเชียจังหวัดชัยนาทรถเริ่มมาก แขวงทางหลวงปิดจุดกลับรถ 4 จุดป้องกันอุบัติเหตุ ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ทำให้การจราจรบนถนน